เป็นไงคะท่านผู้ชม ว้าวกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะสำหรับโปรโมชั่นแจก iPhone 13 Pro Max นะคะ มีสีสีให้เลือกนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ แปลงเล็กแปลงใหญ่ในบ้านสวนคลอง 14 นะคะ ติดต่อจูได้เลยค่ะ 0865082323 จูดี้ยินดีดูแลนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ